สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ยโสธรานะคะได้ <coughs> พักเบรกนะคะจาก สำนักงานแล้วก็ออกมาเดินสำรวจคูเมืองนะคะซึ่งถือว่าเป็น บทหนึ่งในการที่ ยโสธราเนี่ยนะคะได้ทำการเขียนนะคะแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จุดสำคัญ นะคะของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งกำลังลงพื้นที่ในการศึกษาบริบทของประวัติศาสตร์ที่มา ของเมืองเก่านะคะ เมืองสุรินทร์นี้นะคะมี จุดกำเนิดมา แล้วก็มีการศึกษาทางประวัติศาสตร์แล้วก็มีการ ศึกษาตามโบราณวัตถุนะคะศาสนสถานนะคะโบราณทั้งทางพระพุทธศาสนาเองหรือทางคติ ปราสาทพราหมณ์ฮินดูเองก็ตามนะคะได้กล่าวยืนยันว่ามากกว่า 2,000 ปีนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คูน้ำนะคะในแต่ละเมืองนั้นจะมีการสร้างคูน้ำคันดินล้อมรอบเพื่อหนึ่งอาจจะเป็นการป้องกันข้าศึก2นะคะเป็น สถานะบ่งบอกเป็นที่ตั้งของชุมชน ที่มีการก่อร่างสร้างขึ้นมาจนกลายเป็นเมืองและเป็นที่อาศัยอยู่ของคนจำนวนมากนะคะในยุคโบราณดังนั้นคูน้ำคันดินเนี่ยจะมีการสร้างทั้งชั้นในและชั้นนอกซึ่งชั้นในนี้นะคะอาจจะเป็นการ ตั้งจุดสำคัญนะคะอาจจะเป็น ที่ตั้งของบ้านของเจ้าเมืองหรือ ของกษัตริย์ของผู้นำชุมชนในยุคนั้นสมัยนั้นและแต่ละยุคแต่ละสมัย และคูน้ำคันดินนี้ยังหมายถึง แหล่งน้ำนะคะที่ สามารถได้รับจากธรรมชาติโดยฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นในการขุดลอกคูน้ำคันดินเนี่ยให้ล้อมรอบเมือง ทั้งคูน้ำคันดินเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้อุปโภคและบริโภค ได้และสามารถเลี้ยงชุมชน ในอาณาเขตพื้นที่แถบนั้นหรือเมืองเมืองนั้นได้ดังนั้นแต่ละเมืองในยุคโบราณจึงมีการขุดลอกคูน้ำคันดินทั้งนะคะทั้งชั้นในและชั้นนอก ในพื้นที่ของ วัดพรหมสุรินทร์นี้ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญแล้วก็มีความงดงามนะคะตามหลักสถาปัตยกรรมแบบประยุกต์นะคะด้านหน้านะคะ เราจะเห็นได้ถึงช้างเผือกนะคะแล้วก็ประตูในการต้อนรับตลอดจนถึงคูน้ำคันดินที่มีการสร้างได้อย่างลงตัวและก็มีความงดงามสวยงามให้สมกับเป็นวัดต้นแบบและสมกับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเช่นเดียวกันและสิ่งที่ได้เปรียบไปมากกว่านั้นนั่นก็คือคูน้ำคันดินชั้นในที่เราได้เห็นอยู่นี้ถือว่าเป็น location ที่เราสามารถศึกษาได้ ทั้งประวัติศาสตร์ การต้นกำเนิดของชุมชนสังคมจังหวัดสุรินทร์และคูน้ำคันดิน ยังถือว่าเป็น สายน้ำนะคะ ที่ขุดลอกขึ้นมาเพื่อการอุปโภคบริโภคของยุค กลุ่มชนสมัยโบราณมาแล้ว ดังนั้นพื้นที่ของวัดพรหมจึงถือว่าเป็นวัดประวัติศาสตร์ วัดโบราณหนึ่งที่มีการถูกตั้งขึ้นมาในพื้นที่แถบนี้ และยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนาได้อีกแห่งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้นะคะ ยโสธารา ศิริภาประภากรจะนำพาทุกท่าน ไปศึกษาเรียนรู้ในบริบทประวัติศาสตร์ วัดสำคัญที่ดังๆของจังหวัดสุรินทร์โดยพร้อมๆกันนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ